ก็สวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกๆคนนะครับผมวันนี้ลุงจะพาไปดูปืนใหม่นะครับในโซนฟรีสไตล์นะครับไปไปดูกัน เป็นปืนไฟนะครับคล้ายๆกับแบบสเปรย์พ่นไฟอะไรประมาณนี้แหละเออ นี่เข้ามาในโซนฟรีสไตล์นะครับผมแล้วก็ ไปที่ปืนนะ ผมพาไปดู นี่เห็นไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ย นิวเห็นไหม กดรับไปเลยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีเปอร์เซ็นต์คล้ายๆปืนพลาสมานะครับน้องๆเราลองมายิงดู ลองมายิงดูดูดู damage นะครับ <laughs> ตัวสิบสองหัวสิบสามครับน้องๆ ไปดูไกลๆได้ไหมเป้านี้ น่าจะระยะใกล้มาก โอ้ไม่มี damage แล้วครับน้องๆ อาจจะใกล้ๆเนี่ยอ่าขึ้นขึ้น เฮ้ยสิบสี่สิบเก้าได้อยู่นะ โอ้แต่ ระยะไกลไม่ได้นะครับ ได้แค่เนี้ย สิบสามนะ นี่นะ สิบห้า damage ไม่คงที่นะ สิบเอ็ด ได้แค่นี้ระยะนู้นไม่ได้เห็นไหมเป้าไม่แดงนะครับ แต่เท่นะเท่มากเลยลองไปเล่นในโซนดู อ่าลองลองยิงคนดู มา อยู่ไหน เจอแล้วหนึ่งคนต้องต้องเข้าใกล้ให้ได้ที่สุดนะครับผม เอาปืนหมด <laughs> กระสุนหมด เราต้องตายก่อนนะครับให้เขายิงเราตายก่อนนะครับแล้วก็ไปรีแม็กใหม่ นี่ครับต้องตายก่อน มา เฮ้ยเอาดิเอาดิ โอ้โหหัวสิบห้าน้องดู เฮ้ยเอาดิเอาดิ มันสามารถเจาะ ice wall ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองลองดู นี่นะเจาะ ice wall เร็วมาก โอ้โหไวเกิน อ๋อเหมือนกับ ice wall นี่ก็คล้ายน้ำแข็งอะเนาะ เอ้ยข้างหลังมาเหี้ย หัวแตกกันแล้ว หัวแตกเป็นดี อย่างเกียร์นะน้องแต่มันระยะใกล้มากนะครับน้อง ลองไปเล่นกันดูนะครับหืมแต่เต็ม เต็มโหมดเลยตอนนี้เต็มโซน <laughs> ไม่เป็นดี <laughs> ไม่เป็นดี เอาดิ <laughs> โอ้โหอย่างเกรียนเลยครับน้องๆ <laughs> โดนหัวเป็นดีหัวเราเป็นดี ไม่ไหวว่าเจอปืนชาร์จให้เสร็จครับไม่ไหว